สวัสดีครับ ธรรมะสวัสดี เพื่อความสุขใจ สงบใจ และเบิกบานใจ น้อมรำลึกคำสอนสั้นๆของท่านหลวงปู่ติชนัทฮันห์ ในหัวข้อของ ใช้ลมหายใจเจริญสติ ที่เราสามารถนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวัน ของเราได้เลยครับ เมื่อเราได้กลับสู่บ้านใจของเราแล้ว โดยการตามลมหายใจอย่างมีสติ ไม่ว่าจะเป็นการหยุด แล้วนั่ง ใช้ตามลมหายใจเข้าและลมหายใจออก หรือจะใช้วิธี เดินวิถีแห่งสติ แล้วตามลมหายใจเข้าและลมหายใจออกลึกๆซึ่งเป็นวิธีมหัศจรรย์ที่สามารถทำให้เรานั้นมีความรู้สึกเบิกบานใจในปัจจุบันขณะได้ การมีสติเป็นสิ่งอัศจรรย์ตรง ที่ช่วยเรานั้นเป็นนายของตนเองและ รักษาใจตนเอง อยู่ได้ในทุกๆสถานการณ์ ซึ่งมันเป็นปาฏิหาริย์ตรงที่สามารถเรียกจิตใจ ที่พุ่งไป108ทิศกลับมาและถนอมรวมเข้าเป็นหนึ่ง เพื่อเราจะได้มีชีวิตอยู่ในทุกขณะจิตของชีวิต สติ เป็นทั้งมรรคและผลในเวลาเดียวกัน เมื่อเวลาเราฝึกสติ เพื่อให้ได้สมาธินั้น สติก็เป็นมรรค แต่ตัวสติเองก็เป็นหัวใจของความตื่น ความเบิกบาน สติจึงเป็นผลด้วย การมีสติก็คือการมีชีวิต สติช่วยเราปลอดจากความขี้หลงขี้ลืม และความคิดฟุ้งซ่านต่างๆสติ ช่วยให้การมีชีวิตทุกขณะจิตเป็นไปได้ สติ ทำให้เรามีชีวิต ดังนั้นผู้ฝึกปฏิบัติ ควรรู้จักวิธีหายใจ เพื่อเข้าถึงภาวะที่มีสติสมบูรณ์ เพราะ การหายใจนั้นเป็นเครื่องมือตามธรรมชาติ ที่มีประสิทธิภาพสูงสุด ในการป้องกันความคิดฟุ้งซ่าน ลมหายใจ เป็นสะพานเชื่อมระหว่างชีวิตและจิตสำนึก ทำให้ร่างกายและความคิดเป็นเอกภาพกัน หากเราเกิดความคิดฟุ้งซ่านหรือฟุ้งกระจาย ใช้ลมหายใจในการรวมจิตเข้ามาอีกครั้ง ลองดู หายใจเข้าลึกๆอย่างแผ่วเบา รู้ตัวทั่วพร้อมว่า เรากำลังหายใจเข้า แล้วค่อยๆผ่อนลมหายใจออกจากปอดให้หมด โดยรู้ตัวทั่วพร้อมตลอดเวลาที่หายใจออก ในมหาสติปัฏฐานสูตรได้สอนวิธี ตามลมหายใจไว้ดังนี้ เธอผู้มีสติ เที่ยวหายใจเข้า มีสติหายใจเข้า เมื่อหายใจออกยาว ก็รู้ชัดว่าเราหายใจออกยาว เมื่อหายใจเข้ายาว ก็รู้ชัดว่าเราหายใจเข้ายาว เมื่อหายใจออกสั้น ก็รู้ชัดว่าเราหายใจออกสั้น เมื่อหายใจเข้าสั้น ก็รู้ชัดว่าเราหายใจเข้าสั้น เราย่อมฝึกตนเองว่าเราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะ ซึ่งลมหายใจทั้งปวง เราจะใช้ ลมหายใจเป็นเครื่องมือ ในการระงับความคิดที่ฟุ้งซ่าน ที่กระจัดกระจาย และสร้างพลังสมาธิ พลังสมาธินั้นเป็นกำลังที่ได้มาจากการฝึกสติ สมาธินี้เป็นตัวช่วยให้เราตื่นอย่างยิ่ง และการมีสติ ก็เป็นการตื่นอย่างหนึ่งเหมือนกัน เราเป็นผู้มีสติอยู่ทุกลมหายใจ เราก็อยู่ในสภาวะผู้ตื่นเช่นเดียวกัน และ หากเราต้องการดำรงสติให้อยู่กับเราเสมอไป เราต้องเฝ้าลมหายใจของเราอยู่เป็นนิจ การนับและตามลมหายใจ ในพระสูตรต่างๆ พระพุทธองค์ ทรงสอนให้ใช้ลมหายใจบำเพ็ญสติเสมอ เพื่อฝึกสติเจริญสมาธิ โดยเฉพาะพระสูตรหนึ่งคือ อานาปานสติสูตร ซึ่งอานาปานะคือลมหายใจ สติคือความรู้สึกตัวทั่ว อานาปานสติสูตรคือ พระสูตรว่าด้วยการใช้ลมหายใจ ในการเจริญสติ หรือใช้ลมหายใจในการคุ้มกันรักษาจิตนั่นเอง หลวงปู่ติชนัทฮันห์ได้เสนอแนะวิธีง่ายๆ ซึ่ง หลวงปู่เคยทดลองใช้ได้ผลด้วยตนเองมาแล้ว เช่น เสนอให้ผู้ฝึกใหม่ใช้วิธีนับเพื่อวัดความยาวของลมหายใจ โดยให้นอนราบลงกับพื้นและหายใจตามปกติ และได้กล่าวว่า 1. แม้ว่าการหายใจเข้าออกจะเป็นหน้าที่ของปอด และทำงานอยู่ที่บริเวณหน้าอก แต่ท้องก็มีบทบาทด้วย ท้องจะพองขึ้นลงเนื่องจากการขยายหดของปอด เราจะเห็นว่า พอเริ่มหายใจเข้าท้อง ท้องจะพองออก แต่พอหายใจเข้าไปแล้วสัก2 ใน 3 ท้องก็จะยุบลงอีก 2. เพราะอะไร เพราะระหว่างอกกับท้องนั้นมีแผ่นกล้ามเนื้อเรียกว่ากระบังลม เมื่อเราหายใจเข้าอย่างถูกต้อง อากาศจะเข้าไปอยู่ส่วนล่างของปอดก่อน เมื่อลมเข้าสู่ส่วนล่างของปอด กระบังลมก็จะดันลงไปทางท้อง ทำให้ท้องพองขึ้น พอเราหายใจเข้าเต็มปอด คืออากาศเข้าสู่ส่วนบนของปอดแล้ว บริเวณของอกของเราก็จะขยายทำให้ส่วนท้องเริ่มยุบลง ข้อ 3 เหตุนี้คนสมัยก่อนจึงบอกว่า ลมหายใจเริ่มจากสะดือและไปสิ้นสุดที่รูจมูก ผู้ฝึกปฏิบัติใหม่ควรใช้การนอนราบหายใจ แต่ข้อสำคัญคืออย่าฝืน การใช้ความพยายามมากเกินไปจะเป็นอันตรายต่อปอดได้ โดยเฉพาะปอดที่อ่อนแอ เนื่องจากการหายใจไม่ถูกต้องในการเริ่มต้น ผู้ฝึกปฏิบัติควรนอนราบกับพื้น ปล่อยแขนทั้งสองตามสบายข้างลำตัว ไม่ควรหนุนหมอนใดๆ พุ่งความสนใจไปที่ลมหายใจออก ลองดูว่ามันยาวเท่าใด เราอาจจะนับช้าๆในใจ 1 2 3 ทำหลายๆครั้ง เราก็จะรู้ความยาวของลมหายใจออกได้ สมมุติว่าลมหายใจออกเรายาวได้ 5 ลองยืดลมหายใจออกอีกไปสัก 1 หรือ 2 เพื่อให้ลมหายใจออกยาวเป็น 6 หรือ 7 เราก็เริ่มหายใจออกนับ 1 ถึง 5 แต่พอนับ 1 ถึง 5 แทนที่จะหายใจเข้าทันทีนั้น ลองพยายามยืดออกไป 6 ถึง 7 โดยวิธีนี้จะทำให้ปอดของเรารับอากาศเข้าได้มากขึ้น พอหายใจออกสุดก็ปล่อยให้ปอดสูบเอาอากาศบริสุทธิ์เข้าไปตามธรรมชาติของมันเอง โดยไม่ต้องพยายามฝืนใดๆทั้งสิ้น ตามปกติแล้ว ลมหายใจเข้าสั้นกว่าลมหายใจออก เราสามารถนับในใจอย่างสม่ำเสมอ ทั้งเวลาหายใจเข้าและหายใจออก ผู้เริ่มฝึกปฏิบัติใหม่ ควรเริ่มฝึกอย่างนี้หลายๆอาทิตย์ ประคองสติตลอดเวลาที่หายใจเข้าและออก โดยนอนราบกับพื้น หรือถ้ามีนาฬิกาที่มีเสียงเดินดังๆ นำมาใช้วัดลมหายใจของเราก็ได้ เราควรจะนับลมหายใจอยู่เสมอ ไม่ว่าจะอยู่ในอิริยาบถเดิน นั่ง หรือยืน และโดยเฉพาะเวลาออกนอกบ้าน เวลาเดิน เราสามารถใช้การนับก้าวเดิน เพื่อวัดความยาวของลมหายใจ ซึ่งเป็นวิธีที่ดีมากทีเดียว หลังจากฝึกได้สักเดือนหนึ่ง ความแตกต่างความยาวของลมหายใจเข้าออก ก็จะลดลง และไม่ช้าก็จะเท่ากัน ดังนั้น ถ้าลมหายใจออกของเรานับได้6 ลมหายใจเข้าของเราก็นับได้6ด้วย แต่ถ้าเรารู้สึกเหนื่อยแม้แต่นิดเดียว ก็จะให้หยุดทันที แม้จะไม่รู้สึกเหนื่อยก็ตาม เราไม่ควรหายใจเข้าและออกเท่ากันนานเกินไป ใช้ประมาณ 10-20 ครั้งก็พอแล้ว ในวินาทีที่เรารู้สึกล้า ต้องกลับมาหายใจตามปกติทันที อาการแน่นเป็นสัญญาณเตือนที่ยอดเยี่ยม และเป็นที่ปรึกษาที่ดีที่สุดว่าควรจะพักหรือยัง ในการวัดความยาวลมหายใจ เราอาจจะใช้วิธีนับดังกล่าวมาแล้ว หรือเราอาจจะใช้วลีของคำพูดที่เราชอบพูดก็ได้ ถ้าลมหายใจยาว 6 แทนที่จะนับ 1-6 เราก็ใช้คำที่มีความสอดคล้องเท่ากับ 6 เช่นอาจจะพูดในใจแทนการนับว่า ใจ ฉัน มี สันติสุข หรือถ้าหากความยาวของลมหายใจเป็น 7 อาจจะใช้คำพูดว่า ชีวิตนี้ มีปาฏิหาริย์ หรือ ฉันขอพึ่งพระพุทธเจ้า เพราะเวลาก้าวแต่ละก้าวนั้นจะได้พ้องกับคำคำหนึ่งพอดี ลมหายใจของเรานั้นควรจะเบาสม่ำเสมอ และเหมือนธารน้ำเล็กๆที่ไหลรินผ่านเม็ดทราย ลมหายใจของเราควรจะเงียบสงัด จนกระทั่งคนนั่งข้างๆไม่ได้ยิน ลมหายใจของเราควรจะเรียบเหมือนผิวน้ำยามสงบ ไม่ใช่เหมือนเทือกเขาขรุขระหรือรอยตีนม้า ถ้าเรามีความชำนาญในลมหายใจของเรา เราก็สามารถควบคุมร่างกายและจิตใจของเราได้ เมื่อไหร่ที่เรารู้สึกฟุ้งซ่านและรู้สึกลำบากในการควบคุมตัวเอง เราก็ควรหันมาใช้วิธีการเฝ้าดูลมหายใจเสมอ ในทันทีที่ผู้ฝึกปฏิบัตินั่งลงเพื่อฝึกสมาธิ เราก็ควรสังเกตลมหายใจทันที ครั้งแรกปล่อยให้หายใจตามปกติ แล้วค่อยๆผ่อนจนลมสงบสม่ำเสมอ และยาวพอสมควร ตั้งแต่เริ่มนั่งจนกระทั่งลมหายใจลึกและสงบนั้น ผู้ฝึกปฏิบัติควรรู้ตัวทั่วพร้อมถึงเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นกับเรา ในพระสูตรเรื่องสติกล่าวว่า เมื่อหายใจออกก็รู้ชัดว่าหายใจออก เมื่อหายใจเข้ายาวก็รู้ชัดว่าลมหายใจเข้ายาว เมื่อหายใจออกสั้นก็รู้ชัดว่าหายใจออกสั้น เมื่อหายใจเข้าสั้นก็รู้ชัดว่าหายใจเข้าสั้น หลังจากเวลาผ่านไปประมาณ 10 ถึง 20 นาทีผ่านไป ความคิดฟุ้งซ่านต่างๆ ก็จะสงบลง เหมือนน้ำในบ่อที่ปราศจากแม้แต่พรายน้ำ วิธีที่ทำให้ลมหายใจสงบและสม่ำเสมอนี้ เรียกว่าวิธีตามลมหายใจ แต่ถ้าวิธีตามลมหายใจนี้ยากเกินไปในตอนแรก เราก็อาจใช้วิธีนับแทนลมหายใจง่ายๆดังนี้ก็ได้ เมื่อเราหายใจเข้า นับในใจหนึ่ง แล้วหายใจออกนับหนึ่ง จากนั้นเมื่อหายใจเข้า นับสอง หายใจออกนับสอง หายใจเข้านับสาม หายใจออกนับสาม นับเรื่อยไปแบบนี้จนถึง10แล้วกลับมาเริ่มนับหนึ่งใหม่ การนับนี้เปรียบเสมือนเชือกที่จะมัดสติไว้กับลมหายใจ การฝึกนี้เป็นจุดเริ่มต้นของการที่เราจะรู้พร้อมในลมหายใจตลอดเวลา ถ้าเราเผลอสติการนับก็จะหลงทันที แต่ถ้าหลงก็จะนับหนึ่งใหม่อย่างปกติ โดยไม่ต้องฉุนเฉียวกับตนเอง และพยายามจนกว่าจะนับได้ถูกต้อง ทันทีที่เราสามารถรวมสติอยู่ที่การนับได้จริงๆ ก็มาถึงจุดที่เราเลิกนับวิธีนี้ได้ แล้วมุ่งจิตไปยังการเข้าออกของลมหายใจเฉยๆ ดังนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีอารมณ์ฟุ้งซ่านหรืออารมณ์เสีย และรู้สึกลำบากในการจะฝึกสติ ให้เรากลับมาใช้วิธีตามลมหายใจในวิธีหลังนี้ ซึ่งการตามลมหายใจโดยวิธีนับแบบนี้ ก็ถือว่าเป็นการฝึกสติในตัวอยู่ด้วย ลมหายใจของเรานั้นเป็นมรรคอันมหัศจรรย์ที่จะทำให้เราควบคุมจิตสำนึกของตนเองได้ โดยที่เรานั้นไม่ควรปล่อยตนเองไปหลงในความคิดที่ฟุ้งซ่านและสิ่งแวดล้อมรอบตัว เราจงเรียนรู้วิธีฝึกหายใจอย่างมีสติ เพื่อจะได้คอยควบคุมจิตใจและร่างกายของเราฝึกสติพัฒนาสมาธิ และปัญญานั่นเอง สาระดีๆสไตล์ครูธีก็ต้องขอขอบคุณเรื่องราวดีๆนะครับ ใช้ลมหายใจเจริญสติ จากปาฏิหาริย์แห่งการตื่นอยู่เสมอ หลวงปู่ติชนัทฮันห์เขียน พระประชาปสันนธรรมโมแปล ที่ขออนุญาตนำมาถ่ายทอดให้ผู้ฟัง เพื่อได้นำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน ในการใช้ลมหายใจเจริญสติ จะได้มีชีวิตที่มีความสุขใจ สงบใจ และเบิกบานใจ ก็ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ